เออพ่อไปหาหมอไหม นี่ก็ไอดังเนี่ยนี่ก็ไอดังเนี่ย
อ้าว อ้าวดินที่พ่อไม่สบายเลยลูก
พ่อข้าติดคอพ่อข้าติดคอ
เออพ่อข้าวติดคอลูก พ่อข้าวติดคอเมื่อเช้าอ่ะดินไปหัวเราะพ่อทำไม
เออใครมา
อืมเหรอครับลูก อืมเหรอครับ อ๋ออ๋อ โอ้ แล้วเรียน happy ไหม เรียน happy happy ไหมลูก ฮะ happy เลยอ๋อเหรอคะ happy นะนะ โอ้ ฮะอ๋อเหรอคะจุ๊บจุ๊บกันนะจุ๊บหมามาไหม อ้าวเด็กน้อย โอ้ เหรอครับโอ้เหรอครับ อืมอ๋อ แล้วนี่ห่วงมือเหรอห่วงมือเหรอ <laughs> อ๋อเหรอครับโอ้ไหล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 
ดินป้าจักรแล้ดินไม่เจออะ ฮะใช่เปล่า อันเนี้ย ใช่อันนี้เปล่าเนี่ย
กินถูกหรือเปล่า
ดินนี่ถูกป่ะเนี่ยนี่ใช่จักรแล้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน นี่ใช่เปล่า นี่ใช่จักรแล้เปล่า <laughs> นี่จักรแล้หรือว่าพุง หรือว่าทำไมป้าหาจักรแล้ดินไม่เจออะ อันนี้โอ๊ย
ตัดเองขำเอง
ดิน นี่จักรแล้หรืออะไร ฮะ จะไปจักรแล้ทำไมป้าหาจักร
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌา
ก็ต้องไปเหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้คนดีไม่มี วันตาย เออเหรอ จีนจีนทำอย่างนี้ได้ไหม โอ้ ไหนไหนไหนทำได้แล้วเนี่ยบอก โอ้โห อยู่ในเป้แล้วพี่ดินหลับค่ะ หลับท่านี้ หิวแล้วลูก ก็ไม่หลับ กัดสายกันนะ โจ๋ สงสารนะ
เดี๋ยวนั่นเหรอลูก
หรือเล่นเป็นแล้วเหรอคะ ฮะ ไม่พอเลย เก่าเก่าเก่า โอ้ย โอ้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  โอ้ อะไร